สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคมค่ะ PMI ภาคบริการของสหรัฐนะคะ ที่รายงานโดย ISM เดือนกันยายน ออกมาอยู่ที่ 61.9 เพิ่มขึ้นจาก 61.7 ในเดือนสิงหาคม และสูงกว่าคาดการณ์ที่ 60 โดยได้รับแรงหนุนจากการเพิ่มขึ้นของคำสั่งซื้อใหม่ แม้ว่าการจ้างงานจะชะลอตัวลงค่ะ ขณะที่ IHS Markit นะคะ โดยรายงาน PMI ภาคบริการของสหรัฐเดือนกันยาออกมาอยู่ที่ 54.9 ลดลงจาก 55.1 ในเดือนสิงหาคม แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 9 เดือน แต่ตัวเลขดังกล่าวก็ยังสูงกว่าคาดการณ์ที่ 54.4 แล้วก็อยู่สูงกว่าระดับ 50 ซึ่งก็ยังอยู่ในระดับที่ขยายตัวค่ะ Fantasia Holding นะคะ บริษัทอสังหาของจีน ผิดนัดชำระหนี้จำนวน 205.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งก็ครบกำหนดไปนะคะ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม โดย Fitch Rating ค่ะ ก็ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทจากระดับ B มาอยู่ที่ Triple C ลบนะคะ ขณะที่ S&P Global Rating ก็ปรับลดเช่นกันค่ะ ซึ่งก็มีการปรับลดความน่าเชื่อถือของ Sinic Holding นะคะ เป็นอีกบริษัทอสังหาอีกแห่งหนึ่งของจีนค่ะ จากระดับ Triple C บวกมาอยู่ที่ระดับ Double C นะคะ สะท้อนมุมมองว่าบริษัทกำลังขาดสภาพคล่อง แล้วก็อาจจะมีการผิดนัดชำระหนี้ได้ค่ะ ทีนี้นะคะ ภาพรวมตลาดหุ้นดาวโจนส์นิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดเมื่อคืนค่ะ เพราะว่ามีการช้อนซื้อหุ้นในกลุ่มเทคหลังราคาหุ้นร่วงลงอย่างหนักนะคะ และนอกจากนี้ตลาดก็ได้รับปัจจัยบวกจากดัชนีภาคบริการของสหรัฐ และนอกจากนี้นะคะทำให้กลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็พากันขึ้นค่ะ โดยดาวโจนส์นะคะปิดที่ระดับ 34,314.67 จุด เพิ่มขึ้นมา 0.92% S&P 500 ค่ะ ปิดที่ระดับ 4,345.72 จุด เพิ่มขึ้นมา 1.05% และ NASDAQ นะคะ ปิดที่ระดับ 14,433.83 จุด เพิ่มขึ้นมา 1.25% เช่นเดียวกันกับสต็อกยุโรป 600 ค่ะ ปิดที่ระดับ 456.03 จุด เพิ่มขึ้นมา 1.17% ฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบนะคะ ก็ปิดเพิ่มขึ้นมาเช่นกัน 1.7% ค่ะ ที่ระดับ 78.93 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนทางกับทองคำนะคะ ซึ่งก็โดนตลาดกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็การพุ่งขึ้นของอัตรา bond yield นะคะ ซึ่งก็ทำให้ราคาทองคำค่ะ ลดลงไป 6.7 ดอลลาร์ ปิดที่ระดับ 1,760.9 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นเอง ฝั่งของเอเชียนะคะ นิเคอิค่ะ ปิดร่วงลง 7 วันติดต่อกันแล้วนะคะ เนื่องจากการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันอาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อและก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้นะคะ นักลงทุนยังกังวลว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่ อาจจะมีการปรับขึ้นภาษีสำหรับการลงทุนด้วย โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ ก็ปิดที่ระดับ 27,822.12 จุด ลดลงไป 2.19% ฝั่งของตลาดหุ้นจีนได้ทำการปิดทำการนะคะ เนื่องจากในวันชาติเมื่อวานนี้ และฝั่งของ HSI ตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ ก็ปิดบวกเพิ่มขึ้นมา 0.28% กลยุทธ์การลงทุนแนะนำในช่วงนี้นะคะ เรายังคงแนะนำให้ลงทุนอย่างระมัดระวังค่ะ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว อย่าง 1UGG TMB GQG Principal EUEQ และ Principal VNEQ ค่ะ สวัสดีค่ะ